บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
วันที่ 27 เนี่ย เตรียมรับเงินหมื่น วันที่ 27 นี่เงินหมื่นสำหรับคนอายุ 60 ขึ้นไปมาแล้ว ส่วนคนที่ต่ำกว่า 60 เนี่ย กำลังรอไอ้ซอฟต์แวร์ให้เสร็จ ระบบเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อย ก็จะมา ก็จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั้งระบบ นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องกลับมามีอำนาจการจับจ่ายใช้สอยอีกครั้งหนึ่ง
อัปเดตการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 2 รวมไปถึงการเดินหน้าในส่วนของการรับเงินใครอยู่ในส่วนของรอบเก็บตก เงินยังคงไม่ได้จะได้รับวันที่เท่าไหร่ เรื่องนี้สำคัญมากๆ และผู้สูงอายุจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ใครที่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์จะต้องทำอย่างไรดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 22 มกราคม 2568 แล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์จะได้รับเงินไหมหมดสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทจริงหรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน วันนี้อัปเดตตารางการโอนเงิน 10,000 บาทล่าสุดมีคนถูกตัดสิทธิ์พร้อมกับผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่เป็นก็โดนตัดสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้รวบรวมมาให้แล้วสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป รวมไปถึงเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็จะเปิดสิทธิ์นะคะ มีการยืนยันจากนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าจะเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชน 4 ล้านคนที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะในการรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ ในวันที่ 22 มกราคม 2568 นี้ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตามคุณสมบัติเงื่อนไขที่ท่านได้รับสิทธิ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคำถามที่ตามมาคือ ผู้สูงอายุตรวจสอบสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทได้วันไหน กลุ่มผู้สูงอายุตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไป แล้วเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่หลายคนสอบถามเข้ามา โอนเมื่อไหร่กันแน่ได้ในเดือนมกราคมจริงหรือไม่ เป็นเรื่องจริงค่ะ รัฐบาลยืนยันแล้ว รัฐจ่ายแน่นอนนะคะ 10,000 บาทผ่านบัญชีเงินฝากที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะโอนเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 เพราะฉะนั้นหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าวิธีเช็คสิทธิ์แอปพลิเคชันทางรัฐเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท รัฐจ่ายผู้สูงอายุในเดือนมกราคมเนี่ยทำอย่างไรทำไม่เป็น แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองผ่านเกณฑ์นะคะ คือคุณผู้ชมนะคะ สามารถเข้าไปแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนทำเป็น ใครทำไม่เป็นมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานให้ทำให้นะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชี หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่า username รหัสผ่านเข้าไป เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก็จะเข้าสู่ในส่วนของขั้นตอนกดตรวจสอบสถานะในการลงทะเบียน โครงการเติมเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ท่านได้รับสิทธิ์อัปเดตขั้นตอนที่ 5 ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะรัฐบาลถึงมีการย้ำเตือนกันตลอดเลยในเรื่องของการจ่ายเงินการจ่ายเงินจะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีเงินฝากให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นย้ำใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือยังไม่ได้ดำเนินการให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยและย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์หมดสิทธิ์ในการรับเงินแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะโอนให้เฉพาะคนที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพราะฉะนั้นใครผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไปเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะคำถามที่ตามมาคือแล้วจะทำอย่างไรผูกบัญชีด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทำแบบไหนนะคะก็สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและติดต่อยังทางธนาคารใดก็ได้โดยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นธนาคารของทางภาครัฐนะคะสามารถเข้าไปติดต่อแล้วให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะคำแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์1นะคะให้ท่านรีบไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 22 มกราคม 2568 เพื่อรับเงินซึ่งจะจ่ายเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 กรณีผู้สูงอายุนะคะที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วให้ตรวจสอบกับทางธนาคารว่าสถานะบัญชีของท่านปกติหรือไม่ถ้าบัญชีถูกปิดนะคะบัญชีถูกอายัดอันนี้ไม่มั่นใจว่าได้รับการโอนเงินหรือไม่ให้ไปติดต่อทางธนาคารซึ่งการจ่ายเงินพร้อมโอนทั่วประเทศ 27 มกราคม 2568 ค่ะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้รับการโอนเงินในวันที่ 27 มกราคมไม่ต้องตกใจรัฐบาลก็จะมีการโอนซ้ำให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั้งหมด 3 รอบด้วยกันรอบแรกนะคะก็จะเป็น 28 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านต้องไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วก็รอการจ่ายเงินอันนี้รัฐบาลก็ไม่จ่ายให้นะเราต้องไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยส่วนรอบการจ่ายซ้ำครั้งที่ 2 28 มีนาคม 2568 แล้วก็รอบการจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 28 เมษายน 2568 ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งอยากได้เงินต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินนะคะส่วนเฟสที่ 3 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอก่อนค่ะคุณผู้ชมมีความชัดเจนเร็วๆนี้ซึ่งจะมีการแถลงออกมานะคะจากทางรัฐบาลนั่นเองค่ะส่วนคนแก่ในเฟสที่ 2 ซื้ออะไรได้บ้างนะคะเป็นเงินสดซื้ออะไรได้หมดค่ะอยู่ที่เราเลยซึ่งในส่วนของช่องทางนะคะถ้าหากเรายังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะให้ไปติดต่อได้ที่ไหนคะแอดก็ไปติดต่อได้ที่ call center นะคะหมายเลข14ตัวโทรเข้าไปเลยค่ะที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐและก็ประชาชนนะคะก็จะเป็น call center คอยตอบคำถามพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ